Lip Plumper เนื้อกอสฉ่ำวาวสูตรเข้มข้นเลยนะคะ เราคิดว่าน้องเขาน่าจะไม่มีสีนะหุยน้องมีความเย็นนะคะ ดูสวยดูอวบอิ่มมากๆ ให้ความชุ่มชื้นแบบขั้นสุด ทุกใครที่มีร่องปากเรารู้สึกว่าน้องตัวนี้จะช่วยเติมเต็มได้ดีเลยนะคะ มันเป็นเนื้อเหนียวๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นลิปออกใหม่จากแบรนด์ RAN Cosmetic นะคะ อันนี้เนี่ยทางแบรนด์ก็คือส่งมาให้นะคะ ส่งมาให้เราสามแท่งเลย แต่ว่าได้แกะดูแล้วก็คือน่าจะเป็นเฉดสีเดียวนะคะที่ออกมาสำหรับตัวนี้นะคะ เขาจะเป็น RAN Plumping Lip Filler นะคะ ตัวแท่งแพ็กเกจจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยเป็นแบบหัวจุ่มนะคะ เปิดมาด้านในนะคะ เขาจะเป็นหัวแปรงที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ นี่เลยจะเป็นหัวแปรงแบบนี้เลยสำหรับน้องตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นลิป plumper เนื้อกอสฉ่ำวาวสูตรเข้มข้นเลยนะคะ เขาบอกว่ามาพร้อมกับคุณสมบัตินะคะ all in one เลย สามารถทำหน้าที่เป็นลิปบาล์มลิปกลอสหรือว่าลิปแทททูนะคะ แล้วก็ลิปทรีทเมนต์ได้ในแท่งเดียวเลย เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม volume ให้กับปากนะคะ ให้ปากของเราเนี่ยดูอวบอิ่มยาวนานนะคะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับปากของเราด้วย ช่วยปรับสีปากนะคะ ให้ดูอมชมพูเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความอวบอิ่มให้กับปากของเรานะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งเข็มให้เจ็บตัวเลย เฮ้ยเข็มแรงนะ แล้วก็เขาบอกว่าจากผลวิจัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ริมฝีปากอวบอิ่มขึ้นนะคะ ถ้าใช้ต่อเนื่องอย่างเป็นประจำ วันนี้เนี่ยคิดว่าจะมาทาให้ทุกคนดูสองแบบนะคะ ก็คือจะทาแบบเป็นเนื้อลิปเขาเปล่าๆนะคะ แล้วก็จะใช้ทา top กับลิป matte ด้วยนะคะ เออ ก็เดี๋ยวมาดูว่าถ้าทาที่ปากแล้วเนี่ยน้องจะเห็นสีที่ชัดไหมนะคะ แล้วก็กลิ่นของเขานะคะทุกคนแอบดมมาแล้ว คือน้องจะเป็นกลิ่นเหมือน ลูกอม Heartbeat อะทุกคน ลูกอม Heartbeat สีชมพูอะคือเหมือนเลยกลิ่นอย่างนั้นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะลองทาที่ปากนะคะ เราคิดว่าน้องเขาน่าจะไม่มีสีนะหุยน้องมีความเย็นนะคะ เริ่มเห็นสีแล้วนะคะ จากตอนแรกที่แบบว่าดูเหมือนไม่มีสี แต่อันเนี้ยเหมือนเริ่มมีสีขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะเป็นชมพูที่มีความละเลื่อละเลื่อนะคะ เวลาจุ่มไปอ่ะ <laughs> อาจจะดึงขึ้นยากหน่อย เพราะว่าน้องเขาจะเป็นหัวแปรงที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อลิปของเขาอ่ะจะเป็นเนื้อที่แบบว่าค่อนข้างเข้มข้นเลย แล้วก็ความรู้สึกที่ทาลงบนปากแล้วก็ลงบนมืออ่ะ มันจะรู้สึกว่าลิปของเขาอ่ะมันเป็นเนื้อเหนียวๆนะคะทุกคน แต่ว่าพอเอามาทาบนปากสักพักนึงอ่ะ มันไม่ไม่ได้รู้สึกถึงความเหนียวนั้นแล้ว คือแบบเป็นความบางเบาสบายปากนะคะ คือตอนแรกความรู้สึกแรกที่ทาไปเลย คือเป็นลิปแบบออกเนื้อใสๆเลยทุกคน แล้วเห็นสีปากชัดมาก แต่ตอนเนี้ยเริ่มออกสีออกเป็นสีชมพูแบบ น่ารักสดใสละเลื่อละเลื่อนะคะ แล้วก็คือสีปากคล้ำมันดูจางลง ไม่ได้ปิดได้มิดชิดขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามีความจางลงเป็นสีปากที่ชมพูดูธรรมชาติอะทุกคน จริงๆคิดว่าจะมาทาลิปที่แบบเออออกสีเป็นกำมะหยี่ลิป matte อะไรแบบนี้ให้ดูแล้วลงน้องตัวนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือสวยแล้วอะทุกคน จริงๆไม่ต้องลงอะไรก็ได้นะ อาจจะทาเพิ่มเข้าไปข้างในสักหน่อยให้มันดูแบบมีความ ombre นะคะ นี่ทุกคนคือสวยมากชอบมากนะคะ ปากแบบ ดูสวยดูอวบอิ่มมากๆ คืออย่างที่บอกในหลายๆคลิปนะคะ ว่าโดยปกติเราจะไม่ค่อยทาลิปแบบลิปกลอสอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่เวลากินน้ำใส่แมสหรือว่ากินข้าวอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหลุดติดแบบติดของต่างๆได้ง่ายนะคะ แต่ว่า อันเนี้ยคือต้องใช้แล้ว เพราะว่าสวยมาก คือคิดว่าทุกคนอะต้องมีติดกันสักคนละแท่งแล้ว คือวิธีการใช้เนี่ยใช้แบบเราได้เลยทุกคน ก็คือลงน้องตัวนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ลิปตัวที่เราชอบสีที่เราชอบหรือว่าโทนที่เราแต่งหน้าในวันนั้นๆเนี่ยมาทาข้างในเป็น ombre แบบนี้ก็คือสวยมาก วันนี้เราใช้ลิปเป็นโทนชมพูนะคะ ข้างในใช้เป็นของสะสีนะคะ เบอร์ศูนย์เจ็ดรุ่นนี้เลย สรุปความรู้สึกที่ได้ใช้นะคะ ก็คือชอบมากๆนะคะ ที่น้องเขาเคลมว่าเป็นลิปฟิลเลอร์นะคะ ทุกคนก็คือเนี่ยให้ดูคือน้องเขาสามารถทำให้ปากของเราแบบอวบอิ่มแบบดูอิ่มฟูแบบขั้นสุดอะทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้คือถ้าใครจะทาเกินเกินปาก คืออยากได้ปากที่ดูฟูมากกว่านี้ก็คือสามารถทาเกินเกินปากกว่านี้ได้เลยนะคะ แต่อันนี้เรารู้สึกว่าชอบแล้วสวยมากๆแล้วนะคะ ก็จะทาประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ให้ความชุ่มชื้นแบบขั้นสุดทุกคนวันนี้เนี่ยมีปากลอกปากแตกมาด้วยนะคะ ข้างใน แต่น้องเขาสามารถกลบได้แบบมิดชิดเลย แล้วก็ไม่ทำให้แบบปากลอกของเราอ่ะมันเกิดเป็นขุยอ่ะทุกคนด้วยความที่น้องเขามีความชุ่มชื้นนะคะ มันก็เลยสามารถทาทับปากที่แตกอยู่ได้นะคะแล้วก็ตรงตามคำเคลมนะคะ ทุกคนที่บอกว่าเป็นลิปบาล์มลิปกลอสลิปแทททูต่างๆได้นะคะ อันนี้ก็คือจริงเลยจะทาเป็น feel ลิปบาล์มมีแค่บำรุงหรือว่าจะทาเป็นแบบลิปกลอสทา top หรือว่าจะทาแบบเราอะไรแบบเนี้ยก็คือได้เลยเพราะว่าเนื้อของเขาอะทำออกมาดีมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของการเสริมร่องปาก คือถ้าใครที่มีร่องปากเรารู้สึกว่าน้องตัวนี้จะช่วยเติมเต็มได้ดีเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบปิดร่องปากได้มิดชิดนะคะ เราจะบอกว่าน้องอ่ะเนื้อของเขาอ่ะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราดึงออกมานะคะ ทุกคนเป็นเนื้อแบบนี้ค่อนข้างเข้มข้น เป็นเนื้อที่มีความแน่นนะคะ เวลาเกลี่ยทุกคน มันจะมีความบางๆให้สัมผัสที่ดูบางเบานะคะ แล้วก็เนี่ยความรู้สึกอะมันจะเหมือนมีความเหนียวเหนียวนิดนึงนะ แต่เวลาทาไปสักพักเวลาที่น้องเขาเซ็ตตัวเนี่ย มันจะไม่รู้สึกเหนียวแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ น้องตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นชมพูธรรมชาติเข้าได้กับทุกสีผิว เราคิดว่าน่าจะใช้ได้กับทุกสีผิวจริงๆนะคะ เขาจะเป็นชมพูแบบโทนชมพูเย็น cool tone แบบนั้นนะคะ แล้วก็คือ แนะนำเลยนะสำหรับใครที่ชอบลิปกลอสนะคะ หรือว่าใครที่อาจจะชอบ feel ลิปบาล์มบำรุงปากใครที่ปากแห้งปากลอกอยากได้ความชุ่มชื้น อยากได้ไปทาเป็นลิปมาสก์ก่อนนอน เบาๆแต่งหน้าเบาๆ หรือว่าทาอยู่บ้านเพิ่มความชุ่มชื้นอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยคือตอบโจทย์มากแนะนำเลยนะคะว่าต้องมีติดไว้เลย ยิ่งถ้าใครที่แบบชอบ feel ปากอวบอิ่มอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเหมาะมากๆเลยนะคะ น้องคนนี้ อันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ จากราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้เลยจากช่องทางต่างๆของ RAN Cosmetic นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ลองไปเลือกดูกันได้เลยนะคะ ทุกคนว่าเออสะดวกช่องทางไหนกันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กับการรีวิวลิปออกใหม่จากแบรนด์ RAN Cosmetic นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ